มันหน้าตาจะเป็นแบบไหน สวัสดีครับผมท็อปจาก ulooktop นะฮะ พอดีมีคนถามผมเข้ามาเยอะว่าพี่ ผมอยากได้รองเท้าที่แบบใส่ไปตามพวกงาน หรือว่าใส่ไปที่แบบมันต้องดูเป็นทางการนิดนึงให้มันดูดี หรือไปเที่ยวให้มันดูแบบสุภาพหน่อยอยากได้clean clean ขาวๆอย่างเงี้ย ควรเป็นคู่ไหนดี ผมก็เลยจับ 2 คู่นี้มาแนะนำนะฮะสำหรับคนที่ต้องการแบบอย่างเช่นต้องใส่สูทนิดหน่อย แต่ว่าก็ยังมีความลำลองได้อะสองคู่เนี้ยมันคล้ายกันต่างกันที่ราคา คู่หนึ่งคือแบบแพงไปเลยคู่หนึ่งคือแบบใครๆก็ซื้อใส่ได้ แต่ว่ามันดูดีเหมือนกันทั้งคู่ เริ่มจากคู่นี้เลยดีกว่าคู่แรกนี่ก็คือตัว GUCCI นะฮะ นี่ก็เป็น GUCCI ที่ทุกคนก็รู้อยู่แล้วว่า มันหน้าตาจะเป็นแบบไหน เพราะ GUCCI จะคล้ายๆกันหมด GUCCI ก็จะมาพร้อมกับถุงผ้าทั่วไปอย่างเงี้ยก็จะเป็นถุงผ้า GUCCI แต่ละข้าง แล้วตัวรองเท้าก็จะเป็นนี่เลย นี่ก็คือ GUCCI ผมลืมชื่อว่ะผมชอบลืม ส่วนมากคนจะเรียกว่าเป็นsneaker GUCCI แค่นี้ก็คือผ้าใบของ GUCCI แต่ผมจำชื่อจริงๆไม่ได้ว่ามันชื่ออะไร นี่คือรองเท้าที่ made in Italy นะฮะ ตัวสีก็จะเป็นสีนะเห็นปะเป็นสีขาวแล้วก็จะมีแถบลาย GUCCI แล้วก็เป็นตัวนี้เห็นไหมเป็นผึ้งนะฮะ จริงๆมันจะมีหลายสัตว์มาก คือจะเป็นแบบสิงสาราสัตว์แบบเต็มไปหมดเลย แต่ว่าตัวที่ฮิตมากๆอ่ะ ส่วนมากจะเป็นแบบ clean ก็คือเป็นแบบเนี้ยที่มันไม่มีอะไรเลยกับตัวนี้ที่เป็นตัวผึ้งที่คนฮิตกัน ก็เลยเอามาให้ทุกคนดู ตัวผึ้งเนี่ยถือว่า เป็นอะไรที่เป็นสัญลักษณ์แบบเด่นๆของความเป็น GUCCI เลย ข้อดีของมันนะฮะ คู่นี้คือเป็นคู่ที่ทำมาจากหนังที่แบบหนังพรีเมียมคือดีมาก แต่ราคาก็แพงมากเช่นกัน แล้วก็ข้างหลังเนี่ยเห็นปะจะมีความเป็น feel เหมือนแบบเกล็ดงูหน่อยๆ ทั้งสองข้างจะไม่เหมือนกันนะฮะ จะเป็นแบ่งสีกัน เดี๋ยวผมเอาอีกข้างหนึ่งให้ดู เห็นปะมันจะเป็นสีแดงแล้วก็เป็นสีเขียว ก็จะมีความแบบ GUCCI จ๋าเลยอะข้อดีของคู่แบบเนี้ยคือสีขาวซื้อแบบคู่เดียวใส่ได้แบบ น่าจะแทบตลอดชีวิตถ้าคุณรักษาดีๆ คือแบบไปงานเที่ยวหรืองานอะไรที่มันต้องเป็นทางการหน่อยหรือแบบอยากจะดูดีหน่อยใส่คู่นี้คู่เดียวจบนะฮะ ราคาคือ 500-600 ยูโรประมาณเนี้ย สวยคุ้ม ส่วนอีกคู่หนึ่งที่ผมจะหยิบมาให้ดู คือแบบมันคล้ายกันอะแต่ว่ามัน save เงินมากกว่า ใครที่รู้สึกว่าเอ้ยต้องการคู่ที่มัน save เงินก็นี่เลยฮะ ผมแนะนำเป็น adidas stan smith สีขาวแบบทั่วไปเลยอะข้อดีของ Stan Smith ก็คือพวกหนังหรือเนื้ออย่างเงี้ยที่ทำออกมา ถึงคุณภาพจะไม่เท่ากับ GUCCI แต่แบบมันมีความคล้ายกันมากทรงอย่างเงี้ยฟอร์มมันคล้ายกัน ตัวนี้ที่ผมหยิบให้ทุกคนดูมันเป็นแบบสีออกจะแบบ reflect หน่อยนะฮะ เพราะผมซื้อมาเป็นแบบ reflect กะว่าแบบจะเด่นตอนกลางคืน แต่ถ้าเป็นทั่วไปอ่ะมันจะไม่เป็นแสง reflect ก็จะเป็นสีขาวธรรมดาทั่วไป ข้อดีของมันคือข้างหลังก็เป็นสีเขียวเหมือนกัน สีเขียวคล้ายๆกันกับตัว GUCCI อ่ะแต่มันก็ไม่ใช่ GUCCI ใช่ปะมันก็ใส่ง่ายแล้วก็ดูเป็นผู้ชายที่แบบดูเท่ไปแบบหนึ่งผู้หญิงใส่ก็สวยนะ จะดูน่ารักน่ารักดูเกาหลี girl เบาๆ ถ้าผู้ชายใส่ก็จะดูแบบ ดูสุภาพอย่างเงี้ยถ้าแต่งตัวแบบสุภาพแล้วก็ถ้าวันที่คุณต้องไปลุยนะ สมมติคุณมีทั้งสองคู่อ่ะแต่ถ้าวันที่ต้องไปลุยแบบอาจจะต้องเปิดฝนตกหน่อยใส่คู่เนี้ยจะได้ไม่ต้องซีเรียสนะฮะ ก็นั่นแหละฮะ วันนี้ผมก็มาแค่แนะนำรองเท้า 2 คู่นี้เฉยๆ ที่เป็นรองเท้าที่เหมาะการใส่ไปตามงาน หรือใส่ไปตามอะไรที่มันต้องการความแบบสุภาพหรือแบบการให้เกียรติเจ้าภาพอะไรนิดนึงก็ 2 คู่นี้เหมาะครับผม ถ้าต่อไปมีใครมีคำถามอะไรอยากรู้อะไรแบบใส่คู่ไหนสำหรับไปไหนอะไรงี้ หรือแต่งตัวยังไงสำหรับอะไรถามผมมาได้แล้วกัน ไม่ว่าจะเป็นเนี่ยในคอมเมนต์เลยหรือว่า จะถามใน IG ก็ได้เขียนเข้ามาถาม IG ได้ ติดตามได้นะฮะ IG ก็ ichtop ง่ายๆเลยเข้าไปง่ายๆ ตามชื่อของผมเลย นั่นแหละ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะฮะสำหรับวันนี้ผมต้องไปละ บ๊ายบาย